ว่าทำนานแล้ว บอกกูจัดตายโอ้เราไป เราเคยตายแต่ละบ้า มาปึ้งตำรัง เออจัดอ๋อน้องมันเออน้ำมัน นี่ น้ำมันน้ำมัน อ่าแม่ค้ามาจากนี้คนกับเราว่าจ้างข้าว แม่ค้า ไปน้อย โอ้ แม่ไม้น้อยเลยกู นี่นี่แม่ค้า มันตำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้งมัน พ่อไม่ตายแล้ว เออ ไม่ดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะคือทีนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องอยากจะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องลาว แม่เชี่ยเส้นมาลาวมาพบกู แฮมแปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใกล้ข้าว
ค่ะค่ะค่ะทุกอย่างเลยนะคะคือไม่บอกพี่ต้องการกินข้าวเลยนะคะทีนี้เราบริการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมตกนี่แม่มตก อ้อมปั่นเพื่อเชี่ยเส้นไป แม่มตก เออใครได้ก็มีเบอร์นี้เลยเวลาพัดข้ามกูลืมลืมมันควิดตาน่ะมันออกใจว่าได้ตาย ไปเลย
คือไม่ใช่ว่าพี่นี่จะกินข้าวได้ค่ะคือทีนี้นะคะเรามีกับข้าวบริการทุกบริเวณทุกที่เลยนะคะก็เอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืมปลื้มแล้วรู้กูเลย พ้นแล้ว มาแรงแรงกูดัง เออ แค่เออติดกูแล้วอ่ะมั่วกลัด โอ้ น้องเจ้า
ค่ะ มาที่ไหนคะ ไม่ใช่ว่าพี่มาที่ไหนคะ คือทีนี้นะคะบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนไม่ได้มีเป็นถุงไม่ได้นะคะ
น้องเจ้า
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามคุณไร
ว่าแคทค่ะ
อ๋อน้องยำวัวแคท ร้อยน้องยำวัวแคท เอ๊
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ใช่ว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อดินยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงว่าเร็ดก็ ชื่อยังไงได้พบกัน เออ เอ๊ได้พวกแล้วมั้ยน้อง
ได้เลยค่ะ
มีพวกแล้ว
ค่ะ
พวกชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกน้อย
ยึกกลางแดด
อ่า ร้อยชื่อไม่พ้นหลุงเลยครับ อย่ามั่วเก็ดยึกกลางเด็ดไอ้ ที่ร้อยมาเดี๋ยวพบกันพอดีเว้ย ไอ้ น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้มีแล้วยังค่ะคือไม่สบายปีที่จะกินแบบนั้นนะคะคือเราบริการทีเลยนะคะคือทีนี้นะคะอาหารของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะคือจะพันออยเดี๋ยวก็จะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืมได้ตายได้กูได้ตรอย โอ้ มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีแล้วยังค่ะประเภททอดประเภทต้มประเภทแกงประเภทเพชรมีหมดเลยนะคะกินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีได้มั่งอะน้อง
แฮ่
เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้ยะ พิจารณาแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
มันไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้องเอาแบบตอนนี้ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
โอ้พี่เคยที่บริการเลยนะคะคือเราไปหาข้องพามาโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากข้อซอกเราเลยค่ะคือนะคะไม่หยิบเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเจียงมันเลย มีครบ
มีครบค่ะคือว่าเดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้มีหลายอย่างค่ะพี่จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่ง
อะไรอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม้ตะเคียนต้มยำไม้เขียมซุปไม้ลุ่มพ่อ โอ้ได้คะ
ไอ้ทอดกรอบเครื่องเหลือยมาจากเครื่องกันเนาะ แอมเกี่ยวไม่ออกกู นี่เป็นอาหารเขา เออ ได้ประเภทประเภทต้มประเภทอาหารปลาประเภทแกงประเภทยำ
ค่ะประเภทยำก็มีพี่จะกินยำอะไรคะ มียำอะไรยำนะคะ
มียำไรมั่งน้อง
มีหลายยำค่ะไม่ว่าจะเป็นยำเหลวเคล็ด
ยำเหลวเคล็ด
ยำรักเคล็ดก็มีนะคะ ยำคะน้าเคล็ดค่ะ
กีดมึงยำกันนาเคล็ดนั้น
ไม่ใช่ว่าพี่อยากกินยำอะไรคะ
อาผียักษ์ยำคนเท็ดนี่เนาะ มีไหมยำคนเท็ดอ่ะ